ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับคลิปนี้เนาะก็จะเป็น EP ที่ 7 นะครับ EP 7 แล้วนะครับ EP 7 นี้ผมจะนำเสนอนะครับ สูตรมาครบ 3 ตัวบนนะก็เป็นสูตรสเลเต ที่ผมเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทำแยกสูตรครบ 3 ตัวบนให้ดูนะครับ ปกติผมจะเอานำไป ชนกับสูตรนั้นสูตรนี้นะครับบางคนก็ลืมสังเกตว่า เขาคือสูตรเดี่ยวๆมาครบ 3 ตัวบนที่เดินดีเดินยาว ผมไล่ดูสถิติแล้ว ผมน่าจะ 10 งวด 10 กว่างวดแล้วมั้งมีหลุดแค่งวดหนึ่งที่มาแค่ตัวเดียวเลข 5 ออก 544 งวด 544 นะครับนะ544 เขามาแค่เลข 5 ตัวเดียวเลข 4 ไม่มีก่อนนั้น ย้อนหลังจาก 544 ก็ 3 ตัวนะครับเข้ามา 3 ตัวนะครับ แล้วก็หลังจาก 544 นั่นเป็นต้นมานะครับยาวเลยนะก็ไปไล่ดูก็กี่งวดแล้วนะครับสำหรับหลังจากงวด 544 นะมาครบ 3 ตัวบนเพราะฉะนั้นเวลาจับ 3 ตัวบนก็คือเน้น แต่ละหลักให้มีเลขที่อยู่ในสูตรสเลเตของผมก็คือสูตรหลักหน่วยสเลเตแต่ว่าเป็นสูตรที่เขาเดินมาครบ 3 ตัวบนวันนี้ก็เลยแยกสูตรเขาคือให้เกียรติเขาหน่อยนะครับคือเขาสามาครบ 3 ตัวบนหลายรอบขนาดนี้ นะก็เพื่อเป็นการ ให้ทุกคนได้ สังเกตว่ามาครบ 3 ตัวบนเนี่ยถ้าจะจับนะก็ทำไมผมถึงเน้นตัวนี้ทำไมผมถึงตัดตัวนั้นตัวนี้ออกนะครับนะผมก็ใช้สูตรมาครบ 3 ตัวบนมาพิจารณาด้วยสูตรเขาก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือใช้ รางวัล3ตัวหมุนครั้งที่4นะครับผมเขียนเป็นทอ4ก็คือหมุนครั้งที่4นะครับ หลักหน่วยมาบวก3ของที่นะครับจะได้เลข7ตัวนะครับ7ตัวซึ่ง ถ้าหลักไหนดับเราก็ตัดเลขตัวนั้นออกนะครับ มาดูวิธีการนะครับก็ใช้ตรงนี้เลยหลักหน่วยสเลเตนะครับหลักหน่วย ครั้งที่4นะครับบวก3คงที่นะครับตัวแรกก็จะได้ไปที่3แล้วก็บวกทีละ3นะครับ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะครับ7ตัว อย่างเงี้ยอ่ะก็อันนี้ผมทำให้ดูแค่ย้อนหลังแค่2งวดพอนะครับเพราะว่าเคยทำให้ดู หลายสูตรแล้วชนกับสูตรนั้นสูตรนี้นะครับสูตรนี้เอามาเดี่ยวๆนะครับ ผลล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดที่งวดถัดมานะครับออกอะไร980 116 3ตัวบนนะครับก็คือ116นะครับตัวแรกหลักร้อยมีนะครับ หลัก10มีไหมก็มีนะครับก็คือเลข1เนี่ยแหละแล้วก็หลักหน่วยก็คือ6นะครับ116นะงวดนี้ ถ้าเบิ้ลนะบางทีถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลก็จะยากนิดนึงนะครับนะ รอบนี้มี มีตัวเลขแค่2ตัวเนาะก็ เข้าเบิ้ลร้อยกับ หลัก10อ่ะถัดมาก็คืองวดล่าสุดนะครับ980116หมุนครั้งที่4ก็คือ6 3 4 4บวก3นะครับก็จะได้ไปที่7นะครับตัวแรก8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25นะครับงวดล่าสุดได้7036925นะครับก็มาดูรางวัลที่1นะครับออกไปที่205690ก็หลักร้อยมีไหมมีนะครับเนี่ยก็คืองวดล่าสุดนะ หลัก10เลข9หลักหน่วยแล้วครับก็คือเลข0นะครับมาครบนะครับ3ตัวบนนะอันนี้ทำให้ดูแค่นี้พอไม่ต้องดูเยอะนะถ้าสูตรจะเข้า <laughs> 690นะผมไปจับเบิ้ลให้รอบ นั้นนะครับ695 697ผมมีหมดเลยนะ690ผมไม่มี ก็ทำไมผมถึงเน้น696 695 697รอบที่แล้วนะครับก็อยู่ในสูตรนี้ด้วยนะครับ นะผมจับ695 697 696คิดว่าจะเบิ้ลหามนะครับไม่หาม690มาแทนตรงนี้นะครับก็มาครบจริงๆอ่ะมันดูงวดนี้กันก็คือ เรามาพิจารณากับสูตรนี้เลย3ตัวบนครั้งที่4 070นะครับเลข0เลข0นะครับก็คือหลักหน่วยบวก3นะครับตัวแรกก็จะได้เลข3เลย4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะครับก็จะได้3 6 9 2 5 8 1ตัวไหนจะมานะครับครบ3ตัวบนนะรอบนี้3 6 9 2 5 8 1หรือใครจะจับวินชุด3ตัวเยอะไปป่ะ <laughs> วิธีการพิจารณานะครับผมก็พูดไปหลายรอบแล้วว่าผมลง สูตรหลักร้อยเทียบชนให้แล้วนะครับ สูตรหลักร้อยผมมีอะไรอ่ะที่ผมลงไปให้ ร้อยบนมันชนที่5 6 7 8นะครับแต่สูตรใหม่ที่ทำมาเทียบชนนะครับก็คือชนที่6 7 8นะครับเลข1ไม่มีนะครับเลข1ก็หลุดมาด้วยนะแต่ไม่มีที่ไม่ชนนะครับ6 7 8ก็3ตัวนะครับชนกันที่3ตัวก็คือ5ไม่มีไม่ชนนะครับเพราะฉะนั้นไม่นำมา ก็จะเหลือ6เหลือ6นะครับนี่ไง6เหลือ7แล้วก็เหลือ8นะครับ3ตัวนะครับหลักร้อยนะ3ตัว6 7 8นะครับที่ชนกัน6 7 8แต่เลข7เลข7ใครเห็นอะไรไหมเลข7สูตรนี้มีไหม <laughs> เลข6มี เลข6ติ๊กไว้หน่อยว่ามีนะครับ เลข7ไม่มีนะครับเลข8ผมมีไหมมีทำไมผมถึงเน้น6กับ8เนี่ยวงกลมไว้ให้เลยว่า6กับ8เลข7ไม่มีในสูตรสเลเตเพราะฉะนั้น ก็ให้มองไปที่ หลักร้อยก่อนเลย ผมวางไว้ให้แบบนี้เลย ร้อย นะครับงวดนี้ วางให้6กับ8ส่วนหลักสิบนั้นเอามาจากที่ชนก็คือ1 2 3 5 4ตัวแต่ว่ามีตัวเน้นไหมตัวเน้นขอเป็นคลิปถัดไป <laughs> ผมมีตัวเน้นเหลือ2ตัวนะครับผมให้เหลือ2ตัวแต่ในกลุ่มไลน์น่าจะได้ไปแล้วนะครับ2ตัวนะครับผมตัดให้เหลือ2ตัวจาก4ก็คือ1 2 3แล้วก็5แต่หลักหน่วยนั้นผมสรุปให้ ไปเลยนะครับหลักหน่วย ผมเน้นหน่วยบนไปที่8กับ9จากสูตรนี้2สูตรชนเน้นหน่วยบนนะครับสูตรใหม่นี้ที่มาชนกันนะครับ นะ ได้8 1มาที่9 8ได้6 9มาที่1 6ได้9 0มาที่9ออกที่0นะครับ นี่ งวดนี้ก็คือ8กับ9นะครับเพราะฉะนั้นเน้นหน่วยบนไปที่8กับ9ไม่มองตัวอื่นนะครับสูตรของผมมีได้แค่นี้เอง6หลักร้อยเลย หลักสิบยังไม่มั่นใจ นะครับยังไม่ตัด ตอนนี้มองสูตรนี้ไว้ก่อนเลย6อะไร8อะไร ตรงนี้ก็จะเป็น6 8ก่อนใช่ไหม8 8 6 9 8 9แค่นั้นเองนะครับสำหรับรอบนี้นะผม นำมาเสนอให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็หา หลักสิบมาใส่ จะเป็นอะไร ระหว่าง1 2 3 5ใครชอบตัวไหนลองจับก่อนก็ได้ ก่อนที่ผมจะเน้นสรุปให้นะครับ นะแต่ตอนนี้ผมให้ไปก่อน3ตัวบนคือแบบนี้เลยนะครับ หลักร้อยคือ6 กับ8 2ตัวนี้แหละ นะครับเพราะไม่มี7นะครับ ส่วนหลักหน่วยนั้นชนกันที่2ตัวนี้เลยนะผมเน้นสูตรนี้เลยว่าหลักหน่วยแค่2ตัวเองนะครับ แค่2ตัว8 1มาที่8 6 9มาที่6 9 0มาที่0 8 9รอดูว่าจะมาตัวไหนนะครับ จะเป็น8หรือ9นะครับเน้นหน่วยบน2สูตรชนนี้ก็คือเป็นสูตร10หน่วยแต่มาชนกันแล้ว ช่วงหลังก่อนนั้นเขาเดินมาที่หลัก10แต่หลัก10เขาอาจจะแทรกไปไม่ได้นะเพราะว่า สูตร1 2 3 4ของผมเขามาที่หลัก10ดีช่วงนี้นะครับสูตร ไม่รู้ผมวางไว้ไหนแป๊บนึงนะ สูตรที่ได้ ชนแล้วมานะครับก็คือชนแล้วมาได้4ตัวรอบนี้นะก็ถ้าใครจำได้นะก็คือ1 2 3 5คือผมวางไว้หลัก10 1 2 3 5 4ตัวนี้หลัก10เพราะฉะนั้น8กับ9ไม่น่าจะแทรกขึ้นไปอยู่ที่หลัก10ได้นะครับอันนี้ก็คือเน้นย้ำให้อีกทีนึงว่า ผมว่า8กับ9ไม่น่าจะแทรกไปที่หลัก10น่าจะเน้นที่ หลัก หน่วยนี่แหละนะจะเป็น18 28 38 58หรือ19 29 39 59คู่ไหน นะครับนะ6คู่นี้ จะเป็นคู่ไหนนะแต่3ตัวมีโครงสร้างได้แค่นี้ผมเน้นให้แค่นี้เองจริง หลักร้อยคือ6กับ8 6กับ8เลข7ผมไม่มีในสูตรสเลเตนะ <laughs> ผมขีดเส้นใต้อยู่2ตัวแค่นั้นเอง นะครับเลข5ไม่ชนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เน้นนะครับไม่ชนก็คือไม่เน้น รอบนี้หลักร้อยก็บทสรุปน่าจะได้แล้ว หลัก10ก็หลัก10เหลือหลัก10นี่แหละ นะผมมี สูตรชนแน่นอนนะครับ หลักหน่วย8 9แค่นั้นเองนะครับ นะมาครบ3ตัวบนนะ3ตัวบนรอบนี้นะครับจับแบบนี้3ตัวบน1มิถุนายนนะครับ นะก็ ลองดูนะครับลองจับดูนะ ตามนี้เลยนะครับโครงสร้างมีแค่นี้เองนะครับ ก็ฝากไว้ให้พิจารณาอีกสูตรหนึ่งนะสูตรสเลเตแยกออกมาจากการชนสูตรอื่นนะครับก็เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า3ตัวมันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยผมว่าไม่หนีแน่ๆนะครับมาถ้าไม่เบิ้ลนะเราน่าจะจับถูก ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะครับก็ คิดว่าน่าจะมี ที่จับถูก แล้วก็มีเลขดับด้วยนะไม่รู้ว่าเลขดับตัวไหน ผมมี ผมอาจจะเน้นแค่ตัวเดียวนะรอบนี้นะครับคือเน้นหน่วยตัวเด่นตัวเดียวผมมีนะครับ รอดูกันแล้วกันนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ใครกดไลค์กดแชร์ก็รอบนี้ นะครับก็ขอให้ถูกรางวัลที่1รางวัล ข้างเคียงรางวัลอะไรก็ได้นะครับอย่างน้อยก็2ตัวนะครับของสลากรัฐบาลไทยนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับผมนะก็ วันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับแนวทางโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ